เขาเป็นให้อ้อมทั้งเครื่องกรองน้ำเป็นให้อ้อมทั้งเครื่องทำน้ำร้อนและที่สำคัญมันใช้งานง่ายมากเพราะว่าไม่ต้องติดตั้งไม่ต้องเดินท่อน้ำดีท่อน้ำเสียแค่เสียบปลั๊กก็ใช้งานได้แล้วค่ะง่ายมากๆ สิ่งนี้ก็คือเครื่องกรองน้ำ อาร์ โอ จากแบรนด์ Philips Water ค่ะ รุ่น เอ ดี ดี หกเก้าหนึ่งห้า ค่ะทุกคน ทางแบรนด์ Philips Water อ่ะเขาออกแบบมาเพื่อคนที่ติดบั๊กในเรื่องของสถานที่โดยเฉพาะ ยังอยู่ที่สวนวังน้ำเขียวค่ะทุกคนรอบนี้อ้อมมาแบบคุ้มเลย อ้อมได้มาทั้งพักผ่อนได้มารีวิวบ้านฟ้าให้ทุกคนดูกัน และที่สำคัญอ้อมได้มาป้ายยาของสำคัญสำหรับการใช้ชีวิตในพื้นที่ที่ไม่มีน้ำประปาด้วยค่ะทุกคน คือสำคัญมากบอกเลยว่าขาดไม่ได้ สิ่งนี้ก็คือเครื่องกรองน้ำ อาร์ โอ จากแบรนด์ Philips Water ค่ะ รุ่น เอ ดี ดี หกเก้าหนึ่งห้า ค่ะทุกคน เขาเป็นให้อ้อมทั้งเครื่องกรองน้ำเป็นให้อ้อมทั้งเครื่องทำน้ำร้อน และที่สำคัญมันใช้งานง่ายมากเพราะว่าไม่ต้องติดตั้ง ไม่ต้องเดินท่อน้ำดี ท่อน้ำเสียแค่เสียบปลั๊กก็ใช้งานได้แล้วค่ะ เพราะว่าเครื่องกรองน้ำ เอ ดี ดี หกเก้าหนึ่งห้า นี้นะคะ ทางแบรนด์ Philips Water อ่ะเขาออกแบบมาเพื่อคนที่ติดบั๊กในเรื่องของสถานที่โดยเฉพาะ แบบติดบั๊กในเรื่องของการติดตั้ง เช่นแบบบ้านเช่าห้องเช่าหอพักชาวคอนโด อาจจะแบบอยู่ชั่วคราวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทุกคนจะเห็นใช่ไหมชาวคอนโดที่แบบเขาต้องหิ้วน้ำเป็นแพ็คๆอะเวลาลงไปซื้อเซเว่นแล้วก็หิ้ว หอบขึ้นลิฟต์มาหอบขึ้นลิฟต์มาแล้วก็เอาหนึ่งอาทิตย์น้ำหมดลงไปซื้อใหม่เอาหอบใหม่ <laughs> แบกใหม่อะไรเงี้ยใช้ขวดก็เยอะ ส่วนครอบครัวอย่างอ้อมก็ถือว่าได้อานิสงส์ไปด้วย เพราะว่าคุณพ่อคุณแม่เขามานอนที่สวนบ่อยมาก แล้วก็เราไม่มีน้ำประปาใช้อย่างที่บอกไป เรามีแต่น้ำบาดาลก็กรองแล้วกรองอีกกรองแล้วกรองอีกกรองหลายชั้น มันก็ไม่ค่อยสะอาดเท่าไหร่อาศัยซื้อน้ำถังน้ำถังเป็นแกลลอนมาแล้วก็เอามาต้มอีกทีหนึ่งแล้วก็ใช้ดื่มกัน แต่ว่าอ้อมค่อนข้างที่จะศรัทธาในน้ำ อาร์ โอ มากๆ ก็อยากมีน้ำสะอาดสะอาดให้คุณพ่อคุณแม่ดื่ม แต่เราจะติดตั้งเครื่องกรองจริงๆก็ยังไม่ได้ เหตุผลเดิมเลยค่ะ เรายังไม่มีน้ำประปาใช้ แล้วเราไปติดตั้งเครื่องกรองเนี่ย มันก็จะเจอปัญหาแบบจุกจิกวุ่นวายสุดๆ คือพอมันยังไม่ใช่น้ำประปาล่าสุดเครื่องทำน้ำร้อนในห้องน้ำอ้อมเป็นไฟฟ้าเพิ่งเสียไป เพราะว่าน้ำบาดาลมันเข้าไป มันก็ทำให้แบบพวกหินปูนมันไปตกตะกอนในเครื่อง แล้วก็เครื่องก็เจ๊งกระบงในที่สุดอะไรอย่างเงี้ยสำหรับตัวนี้จริงๆแล้วเขาก็ควรจะใช้น้ำประปาค่ะ แต่ว่าอ้อมก็ใช้น้ำบาดาลมาแก้ขัด มันก็พอใช้ได้แค่อายุการใช้งานของไส้กรองมันจะสั้นลง เพราะว่าตัวน้ำที่เข้าไปมันไม่ได้สะอาดเท่าไหร่เนาะถามว่าไม่ติดตั้งแล้วทำงานยังไง เริ่มจากแค่เสียบปลั๊กค่ะทุกคน เสียบปลั๊กแค่นี้เลยนี่ทุกคนจะเห็นอ้อมเดินสายแค่สายเดียวนี่ค่ะ มันมีสายแค่สายนี้แค่เดียวเสียบปลั๊กปุ๊บ แล้วเขาจะมีตัวแทงด้านหลังค่ะทุกคนนี่ ตาดา ตอนใช้งานครั้งแรกนะคะ มันจะต้องมีการล้างแท้งกับล้างไส้กรอง ซึ่งก็ไม่ยาก ล้างแท้งอะค่ะ เขาจะให้แปรงตัวนี้มา ในการทำความสะอาดล้างแท้งชุบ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 ส่วนการล้างไส้กรองก็ไม่ยากเหมือนกันค่ะ เราใส่น้ำเข้าไป แล้วเราก็แค่กดปุ่ม volume บวกกับ safety lock ค่ะ กดไว้แล้วเขาก็จะระบายน้ำออกมา ระบายน้ำออกมาเป็นลิตรๆเลย อันนั้นก็คือการล้างไส้กรองนะ แต่แต่อ้อมไม่ต้องล้างแล้ว เพราะว่าอ้อมใช้งานเขาไปในระดับหนึ่งแล้วสำหรับฟังก์ชันของเขานะคะ ตัวแท้งที่อ้อมเอาให้ดูเมื่อกี้ อ่ะ แท้งนี้ แท้งนี้มันสามารถจุได้ สี่ ลิตรนะคะ สี่ ลิตรก็คือน้ำดิบเข้า น้ำเสียออก เป็นแท้งเดียวกัน เวลาเราถอดแท้งเครื่องจะฟ้องแบบนี้นะคะ น้ำดิบเข้าก็คือน้ำประปาที่เราใส่เข้าไปในแท้งนี้ก่อนที่จะมากรองเป็นน้ำดื่มให้เราดื่ม น้ำเสียออกก็คือน้ำที่กรองแล้ว แล้วก็แบ่งออกมาเป็นน้ำเสียแล้ว เขาก็จะกลับมาที่แท้งนี้ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราต้องเทน้ำในแท้งทิ้งอะค่ะ มันจะไม่ได้ใช้จนหมดนะ มันจะเหลือประมาณหนึ่งที่เหลือก็คือแท้งเสีย แล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่ามันถึงกาลเวลาที่เราจะต้องเปลี่ยนน้ำเติมน้ำแล้วทุกคน มันจะฟ้องตรงนี้ค่ะ ทุกคน มันจะมีหน้าจอที่แบบหน้าจอสวยมาก อันนี้คือหน้าจอ แอล อี ดี นะคะ มันจะขึ้นเป็นรูปหยดน้ำแล้วก็มีขีดกากบาทค่ะ เดี๋ยวอ้อมจะต้องต้องลองยกอีกละ <laughs> นี่ค่ะ นี่มันจะขึ้นเป็นหยดน้ำแล้วก็กากบาทแบบนี้ค่ะทุกคน เวลาเรายกแท้งออกหรือว่าเวลาน้ำหมดน้ำไม่พอน้ำน้อยเกินไป ควรจะเปลี่ยนน้ำได้แล้ว เขาจะขึ้นเป็นสัญลักษณ์เดียวกันก็คือเป็นรูปหยดน้ำแล้วก็กากบาทแบบนี้ สี่ ลิตรใช้ไปเถอะทุกคนใช้ได้นานพอสมควรนะคะ ก็หลายวันอยู่นะ ถ้ายิ่งคนอยู่คนเดียวสำหรับการกรองค่ะ มันจะเป็นกรองระบบ อาร์ โอ เนาะ Reverse Osmosis คืออ้อมเชื่อว่าคนที่มาดูรีวิวเครื่องกรองน้ำอ่ะคงศึกษาระดับหนึ่งแล้วแหละว่าการกรองน้ำมันมีกี่ระบบและกรองเป็นแบบไหนบ้าง คืออ้อมก็ไม่รู้หรอกว่าสรุปแล้วน้ำด่างหรือน้ำ อาร์ โอ ดีกว่ากัน แต่อ้อมก็ค่อนข้าง prefer ไปทางน้ำ อาร์ โอ เพราะว่าอ้อมมีมนุษย์ใช่ไหมคะอยู่ในบ้าน อ้อมมีแมวสองตัวอยู่ในบ้าน อ้อมมีตู้ไม้น้ำ อ้อมมีกุ้ง อ้อมมีปลา ซึ่งหลากหลายชีวิตเนี่ยนอกเหนือจากมนุษย์เนี่ยเขาต้องใช้น้ำ อาร์ โอ เขาใช้น้ำด่างไม่ได้ เพราะฉะนั้นอ้อมก็เลยถือว่าน้ำ อาร์ โอ เนี่ยเป็นน้ำที่สะอาดและบริสุทธิ์ที่สุดและเหมาะกับแมวอ้อมเหมาะกับไม้น้ำอ้อมแล้วก็เหมาะกับมนุษย์แบบอ้อมด้วย ส่วนการกรองของเขานะคะ เขาจะกรองผ่านไส้กรองตัวนี้ เราจะเห็นว่าเครื่องกรอง อาร์ โอ โดยส่วนใหญ่มันจะเป็นแบบสี่ไส้กรอง สามไส้กรองอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ บางเครื่องมีแท้ง บางเครื่องต่อตรงได้เลย ตัวนี้ค่ะสามารถต่อตรงได้เลย แต่ว่าไส้กรองอะค่ะเขายุบมาเหลือไส้กรองเดียว ซึ่งไส้กรองเดียวประสิทธิภาพก็ไม่ได้น้อยไป อันนี้ทุกคนสามารถแบบบิดขึ้นได้เลยนะนี่มันสามารถบิดไส้กรองขึ้นได้แบบนี้เลย มันจะไปเปลี่ยนเองง่ายมากๆค่ะ หรือว่าใครที่รู้สึกว่ามันบิดยากมันแรงผู้หญิงแรงน้อยก็เอาอุปกรณ์ช่วยอะค่ะ มาประกอบแล้วก็ช่วยบิดแบบนี้ก็ได้ มันก็จะง่ายขึ้นไปอีกเนาะทุกคน อันนี้ก็คือตัวไส้กรองนะคะ เป็นไส้กรอง Aqua Shield All in One อาร์ โอ นะคะ ก็จาก สาม ไส้กรอง สี่ ไส้กรองเนี่ยเขายุบมาเป็นไส้กรองเดียว แต่ว่าภายในเนี้ยมันจะมีระบบการกรองทั้งหมด ห้า ชั้นค่ะทุกคน ใน ห้า ชั้นเนี่ยค่ะ มันสามารถลดเชื้อไวรัส ลดแบคทีเรียได้สูงสุดถึง เก้าสิบเก้า จุดเก้าเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ แล้วก็ลดตะกั่ว ลดยาฆ่าแมลง ลดคลอรีน ลดความกระด้างของน้ำ ลดสารอันตรายต่างๆ ได้สูงสุดถึง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะทุกคน นี่ พร้อม เพราะฉะนั้นน้ำ อาร์ โอ เนี่ยเขาเลยถือว่ามันเป็นน้ำที่แบบสะอาดบริสุทธิ์ ถ้า อาร์ โอ ของจริงจะต้องไม่มีกลิ่นไม่มีสีกินเข้าไปก็คือเป็นน้ำเปล่าที่แบบเปล่าจริงๆ ไม่มีรสชาติไม่มีความหวานใดๆเนาะ อันนี้คือถึงว่าถือเป็นน้ำ อาร์ โอ จริงๆ ส่วนการเปลี่ยนไส้กรองเนี่ยค่อนข้างง่าย ก็อย่างที่บอกว่ามันสามารถดึงเปลี่ยนได้เลยเนาะ แล้วเราก็หาซื้อได้ตามแบบออนไลน์ก็ได้ <laughs> Shopee Lazada ซื้อผ่าน Philips หรือว่าซื้อผ่านตัวแทนจำหน่ายซื้อห้างสรรพสินค้าชั้นนำก็ได้ค่ะ ตัวไส้กรองเขาเป็นรุ่น เอ ดี ดี ห้าห้าศูนย์ นะคะ สามารถแบบหาซื้อเปลี่ยนได้ พอเราเปลี่ยนเสร็จแล้วปุ๊บ เราหมุนลงล็อกปุ๊บ เราก็แค่ปิดฝานี่ปุ๊บ อ่ะ เสร็จแล้ว ทำปีละครั้งค่ะ เพราะว่าไส้กรองเนี่ยเปลี่ยนแค่ปีละครั้งพอ ถ้าทุกคนใช้น้ำประปาเนาะ แต่ถามว่าเราจะรู้ได้ไงว่าเราเปลี่ยนแล้ว อ่ะ ปีหนึ่งคนอาจจะกินน้ำไม่เท่ากันใช่ไหม บางคนก็อย่างอ้อมตั้งอยู่ที่สวนอาจจะนานๆเปลี่ยนทีก็ได้ หรือว่าพออ้อมใช้น้ำบาดาลอาจจะหกเดือนต้องเปลี่ยนแล้วก็ได้ เรามาดูตรงนี้ก็ได้ค่ะทุกคน ตรงหน้าจอมันจะมีบอกอยู่ค่ะ ณ ปัจจุบันนี้มันเป็นสีน้ำเงินมันเป็นสีน้ำเงิน หมายความว่าไส้กรองยังสะอาดอยู่ มันยังใช้ได้อยู่ ถ้ามันเริ่มใกล้ๆต้องเปลี่ยนแล้ว มันจะเปลี่ยนเป็นสีม่วงค่ะทุกคน สักพักหนึ่งถ้ามันใช้การไม่ได้แล้วต้องเปลี่ยนทันทีได้แล้ว มันจะเปลี่ยนเป็นสีแดงค่ะทุกคนสำหรับตัวสัญลักษณ์ตัวนี้เนาะ ก็ถึงกาลเวลาที่ควรจะเปลี่ยนไส้กรองได้แล้วเนาะ แต่ว่าการทำน้ำให้สะอาดบริสุทธิ์อะค่ะ มันไม่ได้มีแค่การผ่านแท้งแล้วก็ผ่านไส้กรองแล้วก็ออกมาให้เรากินเท่านั้น ข้างในอะค่ะเขามีการฉาย ยู วี ด้วย ฉาย ยู วี เพื่อฆ่าเชื้อโรคค่ะ ทุกๆ ห้าสิบ นาทีค่ะ เขาจะทำการฉายแสง ยู วี ประมาณ สิบ นาที แล้วก็พัก แล้วก็อีก ห้าสิบ นาทีก็ฉายอีก สิบ นาที แล้วก็พัก เพื่อให้น้ำค่ะ น้ำที่ถูกกักเก็บอยู่ในนี้ค่ะ อยู่ในตัวเครื่องอยู่ในไส้กรองก่อนที่จะผ่านลงมาให้เรากินนะคะ มันสะอาดที่สุด ถูกฆ่าเชื้อโรคออกมาแบบบริสุทธิ์ที่สุดเนาะ นอกเหนือจากน้ำสะอาดที่เราจะได้ผ่านการกรอง ผ่านไส้กรอง แล้วก็ผ่านการฉาย ยู วี แล้วนะคะ ทุกคน ฟังก์ชันที่อ้อมชอบมากๆ คือเขาสามารถเป็นเครื่องทำน้ำร้อนให้อ้อมได้ที่อ้อมบอกตอนแรก และการทำน้ำร้อนของเขานะคะ คือเขาทำน้ำร้อนได้รวดเร็วมาก เพราะว่ามันจะไม่ใช้การต้ม แต่ว่าอันเนี้ยมันเป็นการทำน้ำร้อนโดยใช้โมดูลค่ะ โมดูลลักษณะมันจะหน้าตาแบบ มันจะลักษณะเป็นแท่งอะค่ะ ทุกคนเป็นแท่งความร้อนอยู่ในนี้ แล้วก็ให้น้ำผ่านแท่งโมดูลนั้น แล้วก็ค่อยออกมา เพราะฉะนั้นมันจะเลือกอุณหภูมิได้ แล้วก็ทำน้ำร้อนได้รวดเร็วแบบสามวินาทีนะ สามวินาทีแบบกดปุ๊บแล้วไหลออกมาได้เลยนี่ทุกคนเดี๋ยวอ้อมจะ ให้ทุกคนดูนะคะ อุณหภูมิ เจ็ด อุณหภูมิที่เราสามารถเลือกได้นะ อุณหภูมิแรกก็คือเป็นอุณหภูมิห้องค่ะ ตอนนี้สภาพอากาศมันคือ สามสิบสาม องศา งั้นอุณหภูมิห้องที่อ้อมจะกดน้ำออกมาได้ก็คือ สามสิบสาม องศา อุณหภูมิที่สองก็คือ สี่สิบห้า องศา เป็นอุณหภูมิที่เหมาะสมสำหรับการทำอะไรคะ ชงอาหารเสริม อาหารเสริมคน อาหารเสริมแมว ชงนม เพราะมันเป็นอุณหภูมิที่ทำให้อาหารเสริมหรือว่านมผงเนี่ยละลายได้และสามารถดื่มได้เลยโดยที่ไม่ลวกปากจนเกินไปเนาะ อ้อมใช้อุณหภูมินี้บ่อยมากๆ แล้วก็อุณหภูมิที่สาม ห้าสิบห้า องศา อุณหภูมิที่สี่ หกสิบห้า องศา อุณหภูมิที่ห้า เจ็ดสิบห้า องศา อุณหภูมิที่หก แปดสิบห้า องศา แล้วก็อุณหภูมิที่เจ็ด คือ เก้าสิบห้า องศาค่ะ อุณหภูมิที่เรียกว่าน้ำเดือดแหละ ใช้สำหรับการต้มมาม่า ใช้สำหรับการชงกาแฟ ซึ่งแบบเดี๋ยวอ้อมจะชงมาม่าให้ทุกคนดูกัน ให้ทุกคนดูเห็นแบบควันเดือดปุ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 ดไปเลย นอกจากที่เราเลือกอุณหภูมิได้แล้ว เราก็มาเลือกปริมาณที่อยากจะให้น้ำไหลออกมาได้ด้วยค่ะทุกคน นี่เราสามารถเลือกได้ตั้งแต่ หนึ่งร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร สองร้อย มิลลิลิตร สามร้อย มิลลิลิตร ห้าร้อย มิลลิลิตร แล้วก็มากที่สุดก็คือ หนึ่ง ลิตรค่ะ เพราะฉะนั้นมันจะทำให้เขาอะถึงวางสเปซตรงนี้ไว้กว้างมาก เพราะว่าปริมาณสูงสุดมันคือ หนึ่ง ลิตรใช่ไหมคะ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า มิลลิลิตร เพราะฉะนั้นเราสามารถวางขวดลิตร เราสามารถวางเหยือกตรงเลยตรงนี้ได้เลย มันแบบพื้นที่มันค่อนข้างใหญ่โตมโหฬารมหาศาลอยู่ ส่วนการทำความสะอาดก็ง่ายมากๆ อย่างที่บอกว่าแท้งเขามีแปรงนี้มาให้สำหรับการล้างแท้ง เราสามารถถอดแท้งถอดแท้งไปล้าง ล้างแค่ไหนก็ได้ แล้วก็ตัวเครื่องนี้มันไม่เกี่ยวกับตัวน้ำที่เราดื่มอยู่แล้วเนาะ เราก็แค่ล้างแท้งแล้วก็เอาแท้งมาใส่ แล้วก็ตรงนี้ก็สามารถถอดทำความสะอาดได้ง่ายเช่นกันค่ะ แค่ถอดแค่นี้มันก็จะสามารถแยกอุปกรณ์ได้เลย นี่ปึ๊บปึ๊บ นี่เราก็เอาไปล้างแล้วเราก็มาติดเหมือนเดิม ซึ่งแบบมันค่อนข้างที่จะง่ายสะดวกสบาย นี่ติดเข้าไปแค่นี้ฟึบ การรับประกันตัวเครื่องค่ะ เขารับประกันตัวเครื่อง สอง ปีนะคะสองปีสำหรับทั้งหมดนี่ ทั้งหมดนี่ยกเว้นอย่างเดียวก็คือไส้กรอง ไส้กรองนี้ เราสามารถหาซื้อได้ ใครจำได้ไหมคะว่ารุ่นอะไร อ้อมจะทวนให้ฟังอีกรอบนะคะ ไส้กรอง Aqua Shield All in One อาร์ โอ ค่ะ รุ่น เอ ดี ดี ห้าห้าศูนย์ ค่ะ สนนราคาอยู่ที่ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท การใช้งานนะคะ เขาสามารถใช้งานได้ถึง หนึ่ง ปี หรือว่าปริมาณ สองพัน ลิตรด้วยกัน ก็อ้อมคิดว่ามันลดการใช้ขวดไปได้เยอะมากๆนะคะทุกคน ถ้าทุกคนสมมติ สองพัน ลิตรนะ ถ้าปกติทุกคนกินน้ำขวดอยู่ที่ขวดขวดไซส์ปกติอะค่ะ ถ้าปกติทุกคนกินน้ำขวดอยู่ที่ไซส์นี้ ทุกคนก็จะ ลดปริมาณการใช้ขวดไปได้ถึงประมาณ สี่พัน ขวด แต่ถ้าทุกคนกินน้ำขวดไซส์เล็ก สามร้อยห้าสิบมิลลิลิตร ที่เดี๋ยวนี้ฮิตกินกันนะทุกคน ทุกคนจะสามารถลดปริมาณการใช้ขวดไปได้ถึงประมาณ ห้าพันเจ็ดร้อย กว่าขวดเลยนะ ไม่ใช่ ห้าพันเจ็ดร้อย นะ ห้าพันเจ็ดร้อย กว่าๆไปอีกเลยนะทุกคน มันก็ช่วยลดโลกร้อนไปได้อีกเยอะๆเลยอ่ะ มันเอาว่ามันมันซื้อแล้วมันคุ้ม ตัวเครื่องนี้นะคะ สนนราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อย บาท แต่ว่าอ้อมรีบลงคลิปนี้ก่อนแคมเปญ สิบสอง สิบสอง เขาจะลดราคาเหลือ หนึ่งหมื่นหกพันสามร้อย บาทเท่านั้นค่ะทุกคน ตัวไส้กรอง สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเนี่ย เราซื้อแค่ปีละครั้งทุกคน อ้อมมองว่ามันเป็นการลงทุนที่ค่อนข้างคุ้ม อ้อมว่ามันมันประหยัดเราด้วย แล้วมันก็ประหยัดทรัพยากรโลกด้วยเนาะ หาซื้อได้ที่ไหนนะคะ ทุกคนหาซื้อได้ที่โฮมโปรทุกสาขา บุญถาวรทุกสาขา เดอะมอลล์ค่ะ โซนเครื่องใช้ไฟฟ้า เซ็นทรัลโซนเครื่องใช้ไฟฟ้า หรือว่าช็อปออนไลน์ก็ได้ NocNoc มี Shopee มี Lazada มี ลองกดกันไปได้เลยค่ะ แล้วก็แนะนำว่าให้เฝ้าโปรโมชั่นไว้ดีๆนะคะ แล้วรอซื้อตอนโปรโมชั่น หมื่นหกพัน กว่าๆคุ้มค่ะ ลองเกาะแบรนด์ Philips Water ไว้ดีๆนะคะทุกคน ยังไงวันนี้คิดว่าทุกคนน่าจะชอบค่ะ เดี๋ยวออมต้องขอตัวไปทานมาม่าที่ทำไว้ก่อนนะคะ วันนี้ออมไปแล้วค่ะทุกคน บ๊ายบายค่ะ